หนังสือเขาว่าค่อยบ้า เขียนโดยคุณวิมลกิจบำรุง นักธุรกิจไทยที่ได้รับสัมปทานลงทุนในสปป.ลาว บอกเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงน้ำตกที่จากเดิมเป็นแค่ทางเกวียนเล็กๆ มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนชื่อดัง น้ำตกผาส้วม ในแขวงจำปาสักซึ่งอยู่ในพื้นที่ลาวตอนใต้ หลายคนนะคะก็อาจจะสงสัยในชื่อของผาส้วม ซึ่งไม่ได้หมายถึงห้องสุขาแต่ในภาษาลาวค่ะ ส้วมหมายถึงห้องหอ น้ำตกผาส้วมหรือตาดผาส้วม อยู่ใน Uttayan Bajiang ห่างจากเมือง Pakse ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร คุณวิมลค้นพบน้ำตกแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว จากความหลงไหลในบรรยากาศ อยากจะใช้ชีวิตที่นี่ จึงได้สร้างให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ที่มีทั้งความสวยงามของน้ำตก ร้านอาหาร รวมถึงมีที่พักคอยให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ เขาได้ทุ่มเททำงานสิ่งที่รัก
แล้วไปบรรยายโดยเฉพาะช่วงนี้หนักเรื่องเอ
จนกระทั่งตาสูญเสียการ
อี ซี อยู่นะ เรื่อง
มองคนลาวหรือมองคนพม่าคนชาติอื่นๆนะคะ
มองเห็น เพราะติดเชื้อจากเชื้อไข้มาลาเรียอย่างรุนแรง
มองอีกแบบนึง
ซึ่งกว่าจะมาเป็นน้ำตกผาส้วมที่มีความสวยงามอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
ตอนนั้นมันตรงนี้ไม่มีใครรู้จัก มันเป็นทางเกวียนเล็กๆเข้ามาแล้วมีน้ำตกเล็กๆน้ำตกที่นี่ก็ไม่ใช่ของจริงนะ
ค่ะ
เป็นร่องเดิมมันเป็นร่องน้ำเล็กๆอยู่กลางลำธารประมาณสองเมตร
ค่ะ
เรามาดัดแปลงทางน้ำใหม่หมด แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้มีต้นไม้สวยงามอย่างเงี้ย ต้นไม้ที่นี่สมัยนั้นเขาเผาเขาทำไร่เลื่อนลอย
ค่ะ
ผมผมปลูกต้นไม้เข้าไปท่านนึกถึงวันนี้แล้วสามหมื่นกว่าต้น
โอ้
ผมใช้สปริงเกอร์พันหัวประมาณเจ็ดปีแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้นเราล้อมเข้ามาจากข้างนอก
เพื่อนำธรรมชาติกลับมาสู่ที่นี่ จากอดีตที่ในน้ำไม่มีปลา บนฟ้าไม่มีนก คุณวิมลได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนให้กับคนงานของเขาค่ะ
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนก็คือขอให้พวกคนงานทุกคนเนี่ยหยุดยิงนก แล้วก็หยุดจับปลาในห้วย คุณเชื่อไหมเสียงของคนงานเวลาที่ประชุมเนี่ยเขาถามผมเนี่ยยังก้องอยู่ในหูนะ
ค่ะ
เขาถามผมว่าแล้วเฮียสิเก็บนกเอาไว้เฮ็ดหยัง
อา
ผมบอกเขาว่าเก็บไว้ให้มันร้องเอ้าร้องแล้วเฮียได้หยัง
อา
แล้วปลาเนี่ยสิเก็บไว้เฮ็ดหยังแต่หลังจากสิบห้าปีมาแล้วเนี่ยเรามีปลาตัวใหญ่มากอยู่ในห้วยตัวหนึ่งสิบกว่ากิโลเป็นปลาธรรมชาติแล้วเดี๋ยวนี้ที่นี่ใครจะทำบุญก็ซื้อปลามาปล่อยนะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นเป็นเทร
เขตอภัยทาน
ใช่ แล้วนกเนี่ยถ้าคุณนอนที่นี่เช้าๆเนี่ยนกเต็มเลย
ค่ะ ภาพของน้ำตกที่สวยงามอยู่ตรงเบื้องหน้า เป็นฝีมือการสรรสร้างจากแนวคิดของคุณวิมลค่ะ ที่ใช้ฝีมือแรงงานคน ในการเปลี่ยนแปลง ตกแต่ง ให้ทางน้ำตกเล็กๆ มาเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงาม
หลังจากที่เราทำงานได้ประมาณสามปี เริ่มพัฒนาผมใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีครึ่งนะแต่หลังจากสามปีเนี่ย ผมก็นั่งนึกบอก เอ๊ เพื่อนฝูงเราเนี่ยผมจบเพาะช่าง
ค่ะ
ในประเทศไทยเพื่อนๆเราหลายคนรับจ้างทำน้ำตกปลอม
อืม
ตามศูนย์การค้านี่ต้องเอาไดรโวปั๊มขึ้นไปข้างบนเลยนะทำหินปลอมแต่ที่นี่เรามีน้ำตกจริงนะแต่มันยังไม่สวย เราน่าจะทำได้ ก็เลยให้คนงานเนี่ยไปงมหินในห้วย คนที่นี่เขากลัวผีน้ำอะนะ
ค่ะ
ใครที่ถูกกำหนดให้ลงไปงมหินข้างล่าง <laughs> เขาก็ซุบซิบซุบซิบว่าผม <laughs> แล้วผมก็ให้เขางมหินมาเปลี่ยนทางน้ำ แล้วก็ให้มันตกยังไงก่อ แล้วก็มีการสกัดหินมีการก่อปูนให้มันตกตามที่เราคิดว่ามันสวยอะ
ค่ะ นอกจากนี้ภายใน Uttayan Bajiang ยังได้รวบรวมหมู่บ้านของชนเผ่าต่างๆในสปป.ลาวไว้ แปด ชนเผ่า เพื่อให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว มีพิพิธภัณฑ์ชนเผ่าไว้ให้ความรู้ ทั้งยังให้ชาวบ้านได้ขายผ้าที่ทอ เครื่องจักสาน ส่วนทางเข้าเพื่อไปน้ำตก ก็เปิดให้ชาวบ้านได้นำสินค้ามาวางขายกัน พนักงานเสิร์ฟอาหารคนงานแม่ครัว ก็เป็นคนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณวิมลตั้งใจไว้ ที่จะสร้างงานให้กับคนในพื้นที่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาผาส้วม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย นอกนั้นก็มีทั้งคนลาวท้องถิ่น คนลาวจากต่างประเทศ และชาวต่างชาติที่รู้จักผาส้วม จากคำบอกเล่าแบบปากต่อปาก หรือการเขียนเล่าเรื่องราวผ่านหนังสือ หรือว่าตามอินเทอร์เน็ตค่ะ คุณวิมลต้องการที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องโฆษณา แต่มีคนรู้จักหลั่งไหลมาเพราะจากการบอกต่อ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณวิมลตั้งใจไว้ ก็ประสบความสำเร็จอย่างนั้นจริงๆค่ะ บรรยากาศที่ผาส้วม เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อน ถ่ายรูป มารับประทานอาหารที่ร้าน ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่ารสชาติอร่อย ไม่ใช้ผงชูรส เมื่อใครมาลาวใต้มา Pakse ก็ต้องมาแวะกันที่นี่ค่ะ คุณวิมลได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ความสุขของเขาในตอนนี้ คือการอยู่กับธรรมชาติ
อายุผมเนี่ยมันเป็นวัยที่ เลยที่ต้องการความรวยความมั่งมีแล้วเพราะว่าเราได้ทุกอย่างมาแล้วนะแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่อย่างสบายผมนอนกลางป่านะหน้าน้ำตกอ่ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงจักจั่นเสียงอะไรเต็มหมดแล้วอยู่งั้นน่ะ คุณดูสิร้านผมเนี่ยไม่ได้ปิดนะกลางคืนเนี่ยไม่ได้คล้องโซ่ไม่ได้อะไรอ่ะ อยู่ที่เนี่ย แล้วไม่มีนักเลงมากินแล้วก็ถามรู้ไหมกูเป็นใครไม่มีเลยนะ <laughs> ที่นี่ไม่มีรอปภนะครับ
ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่ขายเหล้า
เรื่องราวของคุณวิมลได้เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ที่กำลังตั้งใจทุ่มเทในสิ่งที่รักจนประสบความสำเร็จ ใครที่มาที่แขวงจำปาสักก็ไม่อยากให้พลาดที่จะแวะมาที่ตาดผาส้วมแห่งนี้นะคะ